เอาละเด็กๆเดี๋ยวเราพูดจีสิ
เปิดประตูหน่อยครับเปิดประตูเปิดดิให้
ก็พ่องเหรอครับ
มีพัสดุมาส่งครับคุณชื่อ
เอา
พาเดโด
พาดิลล่าครับผม
โอ้เยี่ยมเลยครับขอดูหลักฐานยืนยันตัวหน่อยครับ
อืม
นายพวกคนลามลูกหมาเลยว่า
เอา
ไหนใครหน้าเหมือนคนลุนลามลูกหมานะ
ก็หมอนี่ไงดูรูปเขาสิ
หน้าเหมือนพวกดูแลลูกหมาจริงๆด้วย
เอาอืม อืม
รู้อะไรไหมเสียเวลาสัก5
อืม
นาทีไปที่ทำการ
อืมอืมอืม
แล้วไปเปลี่ยนรูปใหม่ซะ
อืมอืมอืม อืมอืม
ชิวชิวจะไปบอกมันทำไมเล่า
อืมเอาไอ้พวกเงี้ยนี่กูไปฟ้องแม่แป๊บเดี๋ยวมึงเจอแน่
อ้าวที่ปิดตาสวยจังไหนลองใส่แป๊บโอ้เจ๋งดีอ่ะ
โอ้มองอะไรไม่เห็นเลย
มึงละกูหาดิเดี๋ยวกูไปเปลี่ยนรูปแป๊บแล้วมึงเจอแน่ เจ๋งมีที่จอดรถอยู่ข้างหน้าเลยอ้าวเอาอีป้านี่เดี๋ยวมึงเอาอีก นี่มันที่จอดรถของผมนะป้า
ขอโทษนะจ๊ะพ่อรูปหล่อฉันมาก่อนจ้ะถ้าอยากสิไปจอดไปจอดข้างถังขยะพู
อันนี้มันอะไรมันไม่ถูกต้องนะป้า
สิบอกให้อย่างบ่ถูกต้องผมมึงหั่นแหละ
เอาอีก นี่ ไม่ว่าใครก็ห้ามด่าผมกูนี่ เฮ้ยอารมณ์เสีย อาจจะโอ้โหต่อแถว เนี่ยต้องต่อแถวอีกนานไหมเนี่ย
ก็คงประมาณสัก2-3 นาทีแหละนะ ฉันถึงได้ซื้อไก่นี่มากินข้าวเวลาไงเล่า
อ๋อ
อร่อยนะงาม
แล้วงั้นเหรอ6 ชั่วโมงต่อมา
โอเคละตานายแล้วเพื่อน
สภาพไม่น่ารอด ผมจะมาเปลี่ยน กางเกงในหมายถึงรูปนะฮะ คือผมอยากจะมาเปลี่ยนรูปนะครับ
โอ้โตต้องการสิให้เฮาเปลี่ยนรูปให้โตบ่แม่นบ่
มันเป็นงานนี่ครับ
<laughs> มันแม่นงานอยู่บ่นี่เบิ่งสิเบิ่งเบิ่งเบิ่งนี่เบิ่งเบิ่งนี่กดคีย์บอร์ดนี่เบิดมือนี่มึงแม่นบ่มันบ่แม่น
โอเคแล้วคุณจะให้ผมเปลี่ยนรูปได้ไหมเนี่ยฮะ
ขอโทษนะคะคุณต้องไปสอบใบขับขี่ใหม่อีกเทื่อ
What?
ก็เพราะว่ามึงน่ะหืนรู้บ่หืนแดกลูกหมาหืน
เอาอีป้าผมไม่เคยลวนลามลูกหมา
มึงเคยจับโตลูกหมาแม่นบ่โดยที่บ่ได้รับอนุญาตมีแม่นบ่
เอาอีป้านี่มันก็จับได้หมดทุกคนนั่นแหละ
Listen to me อีสันนี่บ่ได้อยากฮู้วิธีการลวนลามลูกหมาของคุณหรอกเด้อค่ะเด้อ
จะ
ได้ยินแล้วแหละสิอ้วกแตกตายนี่เพอเลยออกมาจากหน่อยแล้วนี่เฮ้ยไอหัวแล้วไปทำการสอบใหม่แล้วสิไปตายใส่กระหิบไปรถ
เอา เอา อาจจะ
คนต่อไป
เฮ้ยคิดว่าเมื่อไหร่จะถึงเนี่ยฮะ ขั้นตอนนี้น่ะไวมากเลยไม่ต้องกังวลไปหรอกเพื่อน6 ชั่วโมงต่อมา เอาละตอนนายแล้ว อีช่างแม่มาแล้วตอนนี้ฉันไปขับรถไม่ได้แล้วดูตัวฉันสิ สภาพน่าเป็นเบาหวาน <laughs> เอาละไปกันเลย
ว่าจังใดล่ะพ่อรูปหล่อ
อาจจะเอา ไม่เป็นไรแอนโทนี่นี่ก็แค่ขับรถเท่านั้นนายทำเป็นประจำอยู่แล้ว
อ้อสิขอบอกอย่างหนึ่งเด้อค่ะเด้อคุณจะต้องทำการทดสอบนี้ซะก่อน
มีอะไรอีกเอาอีป้านี่กำลังหยิบอะไร
โดยสิบ่ลุกลานหมาตัวนี้
อ๋อจะ อ๋อ
ลูบหัวฉันซะแอนโทนี
อย่าห้ามลูบหัวมันเด็ดขาดนะแอนโทนี่อย่า
โอ้ฉันน่ารักจริงๆใช่ไหมล่ะ
ต้องไม่ลูบหัวมันเด็ดขาดอย่าลูบหัวมา
ลูกหมาตัวน้อยๆ บ้าอันเจสันเฮาฮู้ได้ว่าโตเป็นคนมักลุกลานหมาแม่นบ่บ่ผ่าน
อีป้าสร้างกับดักนะมึง เอ้าขอร้องละให้ผมได้ขับรถเถอะนะหรือทำอะไรก็ได้
แม่นหยังก็ได้แม่นบ่
อาจจะ เฮ้ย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 ป้าเดี๋ยวคิดอะไรอยู่เนี่ยเฮ้ย เฮ้ยชั่วร้ายแล้วมึงเนี่ย <laughs> ผมไม่รู้ว่าผมจะทำได้ไหมเนี่ย
อย่าเฮ็ดโตคือหำหมาหลายถ้าอยากได้ใบขับขี่ก็เริ่มต้นถูมันซะ
จำไว้นะอีป้าเดี๋ยวเหอะ
แม่นและดีมากแม่นแม่นแม่นค่อยๆถูไปค่อยๆไป
ทำไมต้องให้เขาใส่แค่กางเกงในอ่ะ
แล้วเป็นหยังสิบ่ได้ล่ะ
ก็จริงเป็นเดทแรกที่ดีเยี่ยมที่สุดในชีวิตเลยแหละ
ฮะ
ตอนนี้นายดูเหมือนพวกลวนลามจักรยานแทนแล้วอ่ะ
โอ้อีป้าเอ้ย